เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัว
เต้นโชว์เลย
โอ้โหเห็นผู้ชายไม่ได้หนูไปเอาอะไรมาเนี่ย
ไม่กลัว ไม่กลัวกงจักรดอกบัวใช่ไหมฮะ
ไม่กลัวเลยเห็นหนูแล้วอะไรเลยก็ผ่านหมดเลยลูก
อ๋อ <laughs> นี่วันนี้
นี่ขนาดรุ่นลูกนะแม่ยังแค่นี้เลย
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลย
แล้วถ้าไม่ใช่รุ่นลูกแล้วฮะ
หนักจัดเต็มไม่เหลือไม่เหลืออะไรเลยนะ
ไม่เหลือ <laughs>
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ คุณซื้อเชฟทำ ป่วนกันให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อย และแขกรับเชิญที่จะมาป่วนในวันนี้นั่นก็คือ คุณฟลุค จิระ อดีตนักร้องและนักแสดงสุดหล่อขี้เล่นอารมณ์ดี และในวันนี้คุณฟลุคจะต้องเป็นคนไปซื้อวัตถุดิบเพื่อมาให้เชฟตุ๊กตา ได้รังสรรค์ออกมาเป็นเมนูที่อยากกิน แต่มีเงื่อนไข ห้ามบอกเชฟว่าอยากกินเมนูอะไร และก็ห้ามถามพ่อค้าแม่ค้าว่า วัตถุดิบในเมนูนั้นมีอะไรบ้าง ส่วนเครื่องปรุงพื้นฐานไม่ต้องซื้อจ้า เชฟเตรียมไว้ให้หมดแล้ว เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่า คุณฟลุคจะได้ทานเมนูที่ตัวเองอยากทานหรือไม่ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ฟลุค จิระนะครับ แล้ววันนี้นะครับคุณอยู่ในรายการพนมรุ้งคุณซื้อเชฟทำป่วนกันให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อยครับนี่ตอนนี้เราอยู่ตลาดฐานเพชรนนท์นะครับ มีเมนูเมนูหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยคิดถึงมากเลยไม่ได้กินนานแล้วนะครับก็คือเมนูต้มโคล้งปลากรอบนั่นเอง เรามาดูสิครับว่าเชฟตุ๊กตาจะได้ใจผมถูกหรือเปล่านะครับอ่ะงั้นขออุปกรณ์หน่อยครับ ไปช้อปปิ้งกันครับ นี่ไงปลานี่ไงผมมาก็เจอปลาแล้วเนี่ยห้ามถามแม่ค้าเลยใช่ไหม อ๋อไม่ได้เลยเหรอถามได้ไหมแม่ค้าครับมีแฟนยังครับ ปลาช่อนน่าจะดีนะเอาปลาช่อนย่างครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เป็นปลาช่อนนะ เอ๊ะเอ้ยเครื่องเคียงต้องมี น่าจะต้องมี พริกแห้งป่ะนี่นี่นี่พริกแห้งพริกแห้งเจอแล้วเอาแบบไม่ต้องเยอะมากครับประมาณสักนิดเดียวพอ ได้แล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับลุยครับไปต่อเหมือนต้องมีใบกะเพรานะเออ เอากำหนึ่งฮะ ขอบคุณครับ เอ๊ะอย่าเพิ่งนะเราจะต้องมีเครื่องเทศอะ เครื่องต้มยำอะ ผมเนี่ยเขาห้ามถามฮะขอโทษนะฮะผมบอกเฉยๆนะครับผมหาเครื่องต้มยำอยู่ครับแต่ว่าไม่ต้องบอกผมก็ได้นะครับเอ๊ะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะไม่ต้องบอกผมนะฮะเพราะว่าห้ามถามอะแต่ว่าแค่มองไปที่นั้นก็ได้ฮะเออ นี่ไงต้มยำนี่ไงเออ ซื้อไปเป็นก้อนเลยดีกว่า เอาอันนี้นะจ๊ะแม่ค้าจ๋า เอาไปสักสี่อันแล้วกันเอาไปสี่อันนะจ๊ะพริกแห้งอาจจะไม่เผ็ดพอ เราต้องหาพริกสดด้วย เอาพริกพริกแดงนะฮะ ขอบคุณครับพริกเสร็จแล้วต้องมีนี้ด้วยนะ เอ่อ ตะไคร้ ตะไคร้นี่ใช่ตะไคร้ป่ะเนี่ย นี่ครบเลยนะเนี่ยเคล็ดลับของการซื้อของก็คือ ซื้อเผื่อเอาไปสองชุดแล้วกัน ชุดเดียวไม่น่าจะอยู่อันนี้ค่ะขอมะนาวด้วยจ้ะโอ้เป็นแพ็คอย่างนี้เลยอ่ะอันนี้แล้วกันอันนี้แพ็คหนึ่งแล้วกันนะไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะ มะนาว เฮ้ยเมื่อกี้ซื้อไปไม่ใช่พริกขี้หนูนี่มา เอาพริกขี้หนูไปอีกอะพริกขี้หนู เปรี้ยวอ๋อเปรี้ยวนี่ต้องมีอันนี้อีกอันหนึ่ง มะเฟืองนั่นเองเดี๋ยวไปหามะเฟืองกันดีกว่าไป
ผมไปพระเฟืองกันนะ
ล้อเล่นมะขามไงต้องเป็นมะขามเปียกด้วยป่ะ น่าจะมีร้านนั้นนะครับไป
ขนาดนี้แล้ว
หยุดกันหมดเลยเอ๊ะอยู่ไหนวะเฮ้ยมะขาม มะขาม ผมเจอ เอาสองถุงแล้วกัน ซื้อเผื่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมว่า ผมแกล้งเชฟดีกว่าไปหาซื้อปลาเผื่อดีกว่าไม่รู้เชฟเขาจะรู้หรือเปล่าไปหาปลาแปลกๆกันดีกว่า นี่ไงสารพัดปลากรอบเลย เอางี้ไปดูดีกว่าว่าเชฟว่าจะใส่ไหม เออปลากระดี่แผ่นนี้น่ากินนะ
แผ่นละยี่สิบบาท
อันนี้เลย
ไม่เอาไปหมดเลยเหรอมีแค่สองแผ่น
แล้วเราสองแผ่นก็ได้ ขายเก่ง จัดเลยครับมันก็กรอบๆเหมือนกันนะบางที
พี่คุกรู้เปล่าว่าอะไรเป็นแม่ปลาช่อน
อะไรเป็นแม่ปลาช่อน อะไรอ่ะ อะไรคือแม่ปลาช่อนอ่ะ
ไก่ไง
ทำไมอ่ะ
ไก่แก่แม่ปลาช่อน
เฮ้ย ยังจะเล่นอีก มีปลา มีปลาปลาทูไงทุกคน โหปลาทูปลาทูมันอ๋อนี่ดองน้ำปลาหุ้ยแกะเนื้อแล้วด้วยอันนี้จะง่ายเชฟจะง่าย เอาไปสองเซตเลย นี่จ้ะ ผมว่าน่าจะครบแล้วแหละแต่ว่าหาอะไรแปลกๆไปแกล้งเชฟอีกสักอย่างดีไหม เอากุ้งไปนิดนึงแล้วกันปลาหมึกไปนิดนึงกันแต่เป็นต้มโค้งทะเลด้วยเออไป กุ้งกุ้งกุ้งเป็นกุ้งนี้แล้วกันเอ๊ะมีปลาหมึกป่ะปลาหมึกต้องร้านอื่นใช่ไหมนี่กุ้งอย่างเดียว โอเคงั้นเอานี้อันหนึ่งก่อนนะ อันเดียวพอ เอาอะไรไหมครับ ปลาหมึกปลาหมึกตัวนี้ เอาแบบแค่ประมาณสัก สองตัวพอ อ๋อขอบคุณครับ ได้หมึกกล้วยแล้วนะฮะ ผมว่าตอนนี้เราได้ของค่อนข้างครบแล้วล่ะฮะเดี๋ยวไปดูว่าเชฟนี่จะทำได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยนะครับไปครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัว
เต้นโชว์เลย
โอ้โหเห็นผู้ชายไม่ได้หนูไปเอาอะไรมาเนี่ย
ไม่กลัวไม่กลัวกงจักรดอกบัวใช่ไหมฮะอ๋อ
ไม่กลัวเลยเห็นหนูแล้วอะไรเลยก็ผ่านหมดเลยลูก
<laughs> นี่วันนี้
นี่ขนาดรุ่นลูกนะแม่ยังแค่นี้เลย
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลย
แล้วถ้าไม่ให้รุ่นลูกแล้วฮะ
หนักจัดเต็มไม่เหลือไม่เหลืออะไรเลยนะ
ไม่เหลือ <laughs> โอ้
ซื้ออะไรมาให้แม่ทำเนี่ย
ซื้อมาหลายอย่างมากเลยเดี๋ยวต้องรู้ว่าแม่จะรู้ไหมว่าสิ่งที่ผมซื้อมาเนี่ยจะมาทำเมนูอะไร
อืม
นี่เริ่มต้นจากนี่เลย
ป๊าดเปิดมาก็เจอปลาทูแล้วเนี่ย
ปลาทู
กะเพรา
กะเพราฮะอ่าใบกะเพรา
อ่า ใบกะเพราเออพอได้
มีกุ้งด้วย
กะเพรากุ้งเหรอ
มีกุ้ง
กะเพรากุ้งไม่มีปลาทู
กุ้งด้วย เออ
ซื้อมานับคนเลยใช่ไหมในกี่ตัวเนี่ยห้าคนห้าตัวอ่ะ
ห้าตัวห้าตัวนี่นี่นี่
กะเพรา โอ้ยอันนี้ละของโปรดแม่
อะไรเอ่ย
แม่ทำอาหารไทยแม่ชอบมากเลยปรากฏว่ารักเธอ
เอ้ย
อืม
ปลาช่อนย่าง วันนี้เป็นเมนูซีฟู้ดนี่
โอ้ยอันนี้ปลาไปนู่นปลากระดีได้น้ำ
อุ้ย <laughs> แม่คิดว่าแม่ให้ทำต้มยำให้ผมใช่ป่ะ
เอาหยิบช้าแม่
แม่คิดว่าให้ทำต้มยำให้ผมใช่ป่ะนี่
โอ้เก่งนะเนี่ย
นี่
โอ้ยหน้าเขาจิ้มลิ้มเนาะ
เอาเอาเครื่องต้มยำมาให้ด้วยแม่แม่ต้องมีสมาธิในการทำอาหารนะครับแม่แม่มองแต่หน้าผมอย่างเดียว
ทำไม วะ นี่ เริ่มเริ่ม ใช่เริ่มเริ่มใจไม่ดีเลยเห็นผู้ชายไม่ได้เลย
แม่มองแต่หน้าผมอย่างเดียวดีนะแม่ไม่มองส่วนอื่นด้วยเนี่ย
หน้าเหมือนลูกชาย มองแล้วต้องเดินมาเรียบร้อย
<laughs>
โอ้เครื่องต้มยำ
เครื่องต้มยำอ่ะ
ปลาพริก
มะนาวพริก
มะนาวโอ้ไอ้นี่มันก็เก่งเนาะ
มีอีกเนี่ยเนี่ยมันมีพริกแห้งนะแม่มันใช่ต้มยำหรือเปล่าหรือเปล่า
เอามันเริ่มเละเทะแล้วเนี่ยไหนดูอีกได้มีอะไรมาครบไหมเออเออมะขามเปียก
เออมีพริกอีกแล้วเนี่ยเอ้ย มะขาม นี่ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
กลับบ้านแล้วนี่คืออะไรทำไมมันรวมกันเละเทะเหมือนสิบล้อฟั่น
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก นี่อ่ะนี่
อ่ะพริกอันนี้ด้วย
อ่ะพริกด้วยหลายพริกเลย
ให้แม่คิดก่อน พริกสดพริกสด
อันนี้เขาเรียกว่าพริกอะไรนะแม่ผมซื้อมาผมยังไม่รู้เลย
พริกจินดาเขียวแดงลูก
อ๋อ นี่ผมไม่ได้ซื้อเผื่อเลยนะเคล็ดลับของการซื้อของก็คือ ซื้อเผื่อ
ซื้อเผื่อ
นี่ผมไม่ได้ซื้อเผื่อเลยนะทำออกมาเป็นจานชามเดียวเล็กแค่นี้เลย
มันต้องเป็นต้มแน่เลยเพราะมันมีอันนี้ด้วย เอางี้เดี๋ยวแม่เลิกคัดเมนูแม่เริ่มรู้แล้วโอ้แม่เริ่มรู้แล้ว
อ่าโอเค
ภาษาอะไรของกูเนี่ยเออเริ่มเลย
เหลิมเลยเหลิมเลย
แม่เลือกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ แม่เลือก กะเพรา เสียดายหนูไม่มีหอมกับกระเทียมมาเนาะ มะขามเปียก
มะขามเปียกฮะ
นี่
มันปลาช่อน
ปลาช่อนแต่อันนี้ก็ใช้ได้แต่แม่ไม่เลือก
อืม
อันนี้ไม่เอา แม่เลือกพริกแห้ง
พริกแห้ง
ขี้หนูสวนใหญ่
โอ้โหเป๊ะ
เอาจินดาไปให้สวยหน่อยก็แล้วกัน
อ่าจะได้สวยเฉยเฉย
มะนาวสักนิดนึง
ต้องมี
อันนี้ด้วยก้อนอันนี้หนูกลับไปทำที่บ้านนะลูก
ครับ อันนี้ไม่ให้ทำเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอาเลยเดี๋ยวเรามาทำเมนูกันดีกว่าว่าเมนูที่แม่เลือกกับใจที่หนูคิดมันจะตรงกันไหมเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยจ้า
ครับ ครับ อะไรครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใช้อะไรบ้างอันดับแรกเลยนี่ปลาช่อนปลาช่อนลูก
ครับ ปลาช่อน เอ๊ะแล้วมันทำมันทำกินได้ใช่ไหมปลาช่อนเนี่ย
โอ้ยิ่งอร่อย
อ๋อยิ่งอร่อยอ๋อโอเค
อืมมะขามเปียกทุบก้อนจากนั้นมานี่ขาด ตะไคร้ ใบมะกรูด
ครับ
กะเพรา มะนาวพริกแห้งพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกจินดาเขียวแดง
อืม อืม
เครื่องปรุงพื้นฐานก็จะมีน้ำมันพืช
อืม
น้ำปลาเกลือน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็อันนี้น้ำเปล่าของเรานั่นเอง
อืม น้ำเปล่า
อันนี้ทุกครัวเรือนต้องมีอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยจ้า
ได้ครับ
ปกติถ้าเป็นต้มยำธรรมดา
ครับแม่
อันนี้มันไม่ต้องเอาไปคั่วอะไรเลย
อืม
แต่เมนูนี้มันเป็นเมนูที่ล้ำลึกลงไปอีกมันเป็นเมนูโบราณมันต้องคั่วก่อน
อ๋อ
แล้วก็ทุบตะไคร้กระชากกลิ่นให้มันหอม หั่นตะไคร้ ข่าก็เหมือนกันลูก
ค่ะ
ทุบข่า
เหมือนเดิมให้กินออก
เหมือนเดิม ให้กลิ่นมันออกนิดนึงแล้วก็หั่นข่า จากนั้นหนูก็เอาอันนี้ไปคั่วพริกด้วยเนี่ยคั่วพร้อมกัน
ครับ ครับ
เราจะเอาสามสิ่งนี้
ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะขาดหอมกับกระเทียมก็ช่างเถอะในใจแม่นะ
แต่มันได้อยู่มันได้อยู่
แม่ก็จะเอาตรงเนี้ย หนูหยิบมาน้ำมันพืชนิดนึงเกลือหน่อยนึง งั้นหนูก็คั่ว
เฮ้ยกลิ่นเตะทะลุจมูกเลยแม่
โอ้ ไหมไว ช่วงที่แม่คั่วหนูก็จะยืนเฉยอยู่ทำไมล่ะช่วยสิ
เอาทำอะไรครับแม่ให้ทำอะไร
เด็ดกะเพรา
โอเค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 
ขยำไอ้นี่จะทำอะไรก็ทำไปก่อน อืมคั่วประมาณนี้นะลูกนี่หนูดู
ความไหม้ ราวๆนี้
เออพอให้มันสุกประมาณนี้พอไหม้ประมาณนี้พอ
กะเพราราวๆนี้ก่อนแล้วกันนะแม่นะ
อ่า
โอ้
คั่วเสร็จแล้วเอาพริกไปบดๆมาสักนิดนึงลูก
อืม แหลกแค่ไหนแม่
พอให้ได้แตกลูก
พอได้แตกเฉย
จากนั้นหนูใบมะกรูดลูกฉีกใบมะกรูดนะ
นี่ อ่าอย่างงี้
ส่วนแม่ก็จะเด็ดพริกขี้หนูสวน
เดี๋ยวเราต้องเอาอะไรทำอะไรกับปลามันไหมครับแม่
จากนั้นเรามาโขลกส่วนหัวของปลาก่อน้
โอ
ให้มันได้ออกกลิ่น ขั้นตอนต่อไปอันนี้ขยำมะขามเปียกลูกเอาแต่ส่วนน้ำของมันนะ
เราๆนี้ได้ไหมฮะแม่อ่านี้นะฮะโอเค
เออพอแล้ว ต่อจากนั้นน้ำเปล่าใส่ลงไป เด็ดขั้วพริกใส่ไปใน
ใส่ไปนี้ เด็ดอย่างนี้เลย
เด็ดขั้ว
อ่ะ
หั่นมะนาวเตรียมไว้ ส่วนแม่ก็จะทุบพริกใส่ให้หนู
อืมอืม ใส่เลยครับแม่
น้ำร้อนพอดีไม่ต้องรอเดือดมาก
โอ้โห โอเคเลย
จากนั้นอันนี้ใส่ลงไปเลยข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกทุบก้อน
อ๋อ
ทุบมะขามเปียกเกลือมาน้ำปลามา
นี่ครับแม่ โอ
น้ำป้ลาจ้า มะขามเปียกจ้า น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยเพื่อให้รสมันกลมกล่อมอย่าเยอะนะ
โอ้โห
คนจ้า
สุดท้ายท้ายสุด ตบด้วยปลากรอบ
อ้าวพริกแห้งใส่มาโลด
ลุยเลยครับ
อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะเมนูนี้สำคัญที่สุดเลยคือกะเพราเนี่ย
กะเพราเหรอครับแม่
เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวมาปรุงเพิ่มวันนี้อีกนะลูก
ได้เลยครับ
การจะเทหนูต้องเทน้ำลงไปก่อน
อ่า
อืมตอนนี้เราก็ มาปรุงรสเพิ่มมะนาวพริกพริกแห้ง เรียบร้อยแล้วจ้า
เป็น
เมนูต้มโค้งปลากรอบของแม่ถูกใจหนูไหมโดนใจหนูไหมใช่ที่หนูคิดไหม
ต้มโค้งเลย
เออต้มแล้วก็โค้งนี้เลยนะ
ใช่เลย ถูกต้องเลย
โอ้ยดีใจจังเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ชื่นใจจังเลยเพราะแม่เห็นวัตถุดิบแล้ว
ครับ
มันก็คงไม่หนีไปจากนี้
ต้มโค้งเลยนะครับแม่แต่ผมว่าจะแซ่บมากกว่าเดิมถ้าเกิดเราได้กินข้าวหอม
อ่ะ แม่บอกแล้วแม่เน้นย้ำทุกครั้งเลยว่ากับข้าวอ่ะอร่อยอย่างเดียวไม่ได้
ๆครับ
จะต้องข้าวด้วยข้าวต้องเป็นข้าวชั้นดีเพราะฉะนั้นแม่เลยเลือกข้าวพนมรุ้งข้าวขาว
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะเป็นข้าวขาวชั้นดีที่มีส่วนผสมของข้าวหักใหญ่และหักกลาง
อืม โอ้
จากกระบวนการขัดสีทำให้ได้ข้าวขาวที่เมื่อหุงสุกแล้วขึ้นหม้อตามคุณสมบัติของข้าวขาว
ครับ อืม
เมื่อนำน้ำแกงมาราดแล้วข้าวจะร่วน และเรียงเมล็ดสวยไม่แฉะเป็นก้อน
อืม
มันเหมาะมากกับเมนูต้มโค้งปลากรอบของแม่อืม
โหแค่ฟังนี่ก็อยากกินแล้วเอามาราดข้าวเลยได้ไหมแม่
งั้นเราลองกันเลยนะว่า
ลองเลยครับแม่
อร่อยเหมือนที่แม่บอกไหม
ไปครับ นี่ขนาดขาดหัวหอมแดงใช่ไหมแม่
อืมอืมหอมแดงกับกระเทียม
ยังอร่อยเลยอ่ะ ยังอร่อยเลยอ่ะอืม
อร่อยมากเนาะ
อร่อยอร่อยเลิศกินกับข้าวแล้วแบบมันเข้ากันมากเพราะว่าต้มพวกเนี้ยเวลากินเปล่าๆเนี่ยมันอาจจะแซ่บเกินไปซดอย่างเดียวอาจจะไม่ไหวถ้ามาใส่กับข้าวนี่คือแบบ เลิศมากครับขอเพิ่มขอเพิ่มขอเพิ่ม
อืมอร่อย
อืมอืม ครบเครื่อง
อร่อยเนาะ
สุดยอด อร่อยมาก
ข้าวมันไม่แฉะ
อืม
เวลาเราเอาน้ำซดไปเนี่ยข้าวกับน้ำเนี่ยมันนัวมันเรียงเม็ดสวยไม่เลอะเทอะในปากมันไปพร้อมกัน
อืม อืม ใช่เข้าไปในปากแบบกลืนง่ายอะไรทุกอย่าง happy มากเลยฮะ
ใช่แม่เน้นย้ำทุกครั้งเลยว่าอาหารแม่จะอร่อยอย่างเดียวไม่ได้ต้องได้ข้าวดีด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบโจทย์แม่มากเลย
ครับ
เลิศบอกเลยว่าเลิศเมนูนี้กับข้าวตัวนี้เลิศกินต่อไม่รอแล้วนะ
เลิศเลิศ
เหมือนแม่จะหิวยังไงไม่รู้แต่มันอร่อยมาก
<laughs> ตักใส่ต่อ
มันหอมมันกลมกล่อมรสชาติพอดีเนาะ
ใช่ครับแม่
อุ้ยอวยตัวเอง
อืม
มันอร่อย
เหมือนที่แม่บอกจริงๆคือพอกินกับข้าวแล้วมันพอดีมากเลยเข้ากันมาก
มันพอดีก็เพราะว่าแม่ใช้ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจจ้าอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งติดตามแม่ด้วยนะตามเพจนี้ได้เลยจ้า
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ